เล่น
ตั้งแต่เด็กไง
ตั้งแต่เด็ก
ดูก็รู้เลยว่าหล่อขึ้นเยอะ
ก็เขาคิดนี่แล้วกูจะพูดอะไรต่อได้เหรอ
เอ้าโยกเป็นหรือเปล่า
โยกยังไงมันโยกยังไงอะ
โยกไงเหลา
โยกนี่นะ
เฮ้ย ก็เอาออกมาข้างๆสิ ไว้ข้างหน้าก็น่าเกลียดตายห่า
แหม โอ้ ฐานะ ยังไร ชื่อ
ครับ
แค่นั้นน่ะ
แค่นี้เอง
เอามาเดี๋ยวกูว่างเลย
โอ้โยกด้วย นี่ เดี๋ยว
อ่ะ
อย่างมึงเขาไม่เรียกโยกอะเขาเรียกอะไรเขาเรียกบิด
เขาเรียกบิดเหรอ
ครับ
ขอบคุณคุณป้าซิ่งมากนะครับ
โอ๊ย
ที่มามอบรางวัลให้กับพระเอกสอนราม อเนกลาภ แล้วก็อย่าลืมกันเสียไม่ได้นะครับวันพรุ่งนี้
ขอบคุณครับผม
วันที่21
ครับ
ว่าไง
ทำไมอ่ะ
ก็วันที่21อ๋อมีคนเอาหอยทอดมาให้ ที่มึงเปรยไว้ตอนฉากเมื่อกี้อ่ะ
กูกินปลาหมึกอิ่มไปแล้ว เอาขอบคุณมากครับหอยทอด กู ครับหอยทอด
กล่องละ200เดี๋ยวไปให้เขาด้วย
อ่ะลองทำก่อน
เอาคืนไปเลยครับ หอยทอดกล่องเดียวให้น้ำจิ้ม4 ถุง
เอาเป็นว่าทำได้นะเพื่อน
ทำได้แล้ว
ทำได้แหมง่ายๆ
ไม่งั้นเราเป็นไง
มีเสบียงแล้ว
โอ ระบาย นายเอ้ยเดินตายก็สินายเอ้ย
เป็นมอนเป็นมอน
แต่กระมงกล่าวกระมง ลำหูกระมง กล่าวกระ แต่กระมงกล่าวกระมง ลำหูกระมงกล่าวกระ เดินกวานสิกาวพายเลือพนมพนาย เป่าเรียก ชื่อเก่ามีชื่อ ว่าสักดา เปลี่ยนชื่อมาเป็นมัทรุม
อย่ามองกันอย่างนี้ที่กูไม่รู้นะ
ตาฉันบาง แช่แวบกระโปรงแช่แฟบแช่แวบแช่แวบแฟบแช่กระโปรง
มึงจะซักผ้าไง
แช่แวบกระโปรงแช่แฟบ
ฝนตกยังจะซักผ้า
แช่แวบแช่แวบแฟบแช่กระโปรง วันเอ่ยวันนี้รวมกับวันพรุ่งนี้เป็น2 วัน วันเอ่ยวันนี้ รวมกับวันพรุ่งนี้เป็น2 วันมาเลือนนี้มาเลือกนี้เป็น4 วัน ขาด3 วัน อาทิตย์พอดี เสียงยังขุยปูน
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่รัก